สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพ็คจะพามากินปลาเผาแบบบรรยากาศฟินๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นปลาเผาแบบสดๆจากบ่อสดไม่จริงมาดูได้เลยนะคะ ที่ร้านเขามีบ่อปลาแบบนี้ด้วยนะ นี่เลยนะคะ เป็นเมนูโคตรเมี่ยงบอกเลยว่าถาดใหญ่มาก มีทั้งปลาเผานะคะ มีทั้งปลาหมึกมีกุ้ง มีหอยแครงเอยโอ้โห บอกเลยนะคะว่าแบบถาดนี้แบบจุกๆ ส่วนเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูตับหวานนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะทีเด็ดเป็นเมนูลาบปลาทับทิมนะคะ ที่ทางร้านเขาบอกว่าเป็น signature เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนจิ้มจุ่มโอ้โห แบบน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ราดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้เลยนะคะเขาจะให้เครื่องแบบแยกมานะคะ ให้เราราดเองแบบ เป็นปลาทับทิมทอดแบบกรอบๆนะคะ เป็นฝอยๆเนาะส่วนนี้นะคะก็เป็นจิ้มจุ่มนะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้ทีเดียวเลยนะคะ เราจะได้กินทีเดียวนะคะ ทุกคน แบบว่าฟินมากแบบเดือดผุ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 ดแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะทุกคนโอ้โหยิ้มแฉ่งเลยนะคะ เพราะว่าหิวมากอ่ะเอาเข้าปากซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อยบรรยากาศแบบนี้คือฟินจริงๆเลยนะคะ ช่วงเย็นบอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาแบบมันพอดีอะมันไม่จัดมากนะคะ แล้วก็แบบเอาอีกคำนึงแบบ คือกำลังหิวเลยนะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศมันฟินจริงๆมันแบบมันได้อะรวมทั้งความหิวด้วยคือแบบร้อนๆแบบว่าฝนเหมือนกำลังจะตกเลยนะคะณตอนนี้นะคะ แล้วก็มาชิมลาบปลาดุกกันนะคะ บอกเลยว่าเอาทำหกอีกอ่ะบอกเลยว่ารสชาตินะคะ จะเป็นแบบ เข้มข้นอร่อย มันอร่อยนะทุกคนเห็นที่ชี้ไหมคืออร่อยจริงๆนะคือชอบมากๆเลยนะคะมันได้อะแล้วนี่ปลาเผาเลยนะคะ บอกเลยว่าสดมากปลาทับทิม เพราะว่าแบบสดๆจากบ่อเลยนะคะ ที่ร้านเขามีบ่อปลานะนี่นะคะ แล้วก็เป็นเมี่ยงจัดไปค่ะทุกคนใส่กุ้งเอยใส่ปลานี่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะคะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ นี่ โอ้ยฟินแบบจริงๆอ่ะฉันชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะทุกคนชอบแบบมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นตำตีนไก่ค่ะ แบบว่าตีนไก่เปื่อยมาก คือดูดออกมาคือแบบกระดูกมันหลุดอ่ะทุกคน ถ้าใครอยากจะมานะคะ เดี๋ยวแพ็คจะแปะพิกัดไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้นะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย